เอาฟัง ฟังเบิ่งว่าคำว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม คำคำนี้ถ้าเฮาพิจารณาดีแล้วเฮาพิจารณารู้แจ้งแล้ว บ่ได้เกี่ยวกับคำว่าเป็นบัญญัติของพระพุทธเจ้าหรือบ่ได้เกี่ยวกับบัญญัติของศาสนาใดๆทั้งสิ้น ถ้าเฮาเล็งเห็นตามความเป็นจริงแล้ว คือสิว่าว่าศาสนานั้นเป็นผู้เว้าศาสนานี้เป็นผู้เว้าพุทธเจ้าเป็นผู้เว้าหรือไผเป็นผู้เว้าก็สร้าง ซึ่งตามความเป็นจริงแล้ว เฮามองให้เห็นถึงความจริงคือการกระทำของเจ้าของเองการกระทำของบุคคลผู้อื่นแม้กระทั่งสัตว์ มันบ่มีศาสนามันก็ยังได้รับกรรมของมัน นั่นแหละคำว่าสัตว์โลกเป็นเป็นไปตามกรรมจึงเป็นสัจจะวาจาจึงเป็นอมตะวาจาที่มีมาแล้วสักกับใดกับ เป็นอสงไขยนับบ่ได้พุ่นละ คำว่ารู้แจ้งธรรมขอให้รู้แจ้งว่า สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมหมายถึงว่าการกระทำของเจ้าของเองบ่ได้เกี่ยวกับผู้อื่นใดๆทั้งสิ้นเลย บาดนี้คำว่าบาปหรือว่าคำว่าบุญ บาปแปลว่าบ่ดีเฮ็ดบาปเฮ็ดบ่ดีก็เจ้าของได้รับคือเก่า เฮ็ดบุญคือทำความดีก็เจ้าของได้รับคือเก่า ถ้าเฮาเข้าใจดีแล้ว บ่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดที่พวกเฮาทั้งหลายเคยเข้าใจมาการก่อน ว่าเขาดลบันดาลนั่นนี่ให้หรือดลบันดาลทำลาย เป็นไปบ่ได้นะ ที่มันมีมา เพราะว่าที่เฮาพวกทำบุญทั้งหลายแหล่นี่ เฮาทำบุญหยังก็สร้างทานหยังก็ตามรักษาศีลสวดมนต์ภาวนาก็ตาม ให้อุทิศบุญออกไป ถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณ ถ้าบ่มั่นใจว่าโอ้มันคือไกลคือกว้างคือบ่เป็นตาถึงให้บิดามารดาตลอดทั้งญาติข้าพเจ้าทั้งหมดก่อน ตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวรนี่คำว่าเจ้ากรรมนายเวรคือเจ้าของเฮ็ดไว้อันนั้นแหละสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเจ้าของเฮ็ดสิ่งใดไว้ก็ได้รับสิ่งนั้นที่พระพุทธเจ้าเพิ่นแยกย่อยบัญญัติมาไว้ขันธ์ห้าคือกรรมเก่า หมายถึงว่าทุกคนที่เกิดมามีรูปร่างสูงต่ำดำขาวพิกลพิการ รูปร่างเป็นไปต่างๆนานา หรือเป็นผู้มีสติปัญญาหรือคนบ่ดีห้อยเพียเสียขาปัญญาทึบ กับเพราะว่าเจ้าของเป็นผู้เฮ็ดไว้ทั้งเบิด แต่ว่าศาสตร์นี่มารับโดยเศษกรรมที่เฮาเฮ็ดไว้โต แก่นของกรรมหัวกรรมมันที่มันเกิดขึ้นจากจิตเฮาที่คิดเจตนาไว้เฮาไปรับแล้ว ว่าเป็นผู้ไปตกนรกเปรตอสุรกายหรือเดรัจฉานก็สร้างเฮาไปรับหัวมันแล้ว หมายถึงว่ารับแก่นกรรมที่เจ้าของเฮ็ดไว้อันเกิดจากจิตเจตนาเจ้าของ บาดนี้มันมันวิดตัวใหญ่มัน พ้นแล้ว มันสิ้นกรรมตัวนั้นแล้ว ก็ได้เกิดขึ้นมาใหม่ ได้ขันธ์ห้าคือร่างกายนี่เองมาลองรับความเจ็บปวดอันเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆปวดหัวปวดแขว หิวร้อนกระหายต่างๆหรือได้รับการทิ่มแทงจากน้ำบาดแก้วเศษอย่างต่างๆจนถึงกระทั่งว่า ตัณหาเมื่อความอยากได้ดังใจเมื่อบ่ได้ดังใจความโกรธก็เกิดขึ้น เมื่อความโกรธเกิดขึ้นความหลงก็เกิดขึ้นเหตุให้คนทั้งหลาย ที่บ่พอใจซึ่งกันและกันทะเลาะเบาะแว้งกันถึงการฆ่ากันตายก็มี อันนี้แหละถ้าเฮาเข้าใจคำว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ให้มั่นใจตัวเอง ที่พระพุทธเจ้าเพิ่น ดึงออกมาสอนเพราะว่าหยังให้เชื่อเจ้าของเองเพื่อไม่เป็นการเนิ่นช้า แห่งหนทางแห่งการพ้นทุกข์ของเจ้าของเองเด้ บ่แม่นเพื่อเพิ่น ถ้าเฮาเชื่อมั่นตัวเองเอ้าทำดีไปตลอด อย่างเช่นว่า รักใดจะเสมอด้วยรักตนเป็นไม่มีถ้าเฮาฮักเจ้าของเฮาก็อยากให้ผู้อื่นเจ็บปวดด้วย เนี่ยเพราะว่าการทำให้ผู้อื่นเจ็บปวดเจ้าของก็ได้รับผลของมันคือเก่านั่นแหละสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมอีกอันนี้ ถ้าเฮาทำลายเขาเจ็บปวด เออ นั่นเขามีโอกาสแม้ในศาสตร์นั้นสามัญญผลในศาสตร์นั้นก็ให้ผลใดคือกัน หมายถึงว่าถึงว่าไปตีเขาเออเขาว่าเอาเรื่องแต่ว่าเขาเก็บไว้แล้วเขาไปตีขึ้นก็มีเด้เขาไปฆ่าขึ้นก็มีได้บัดนี่คือสามัญญผลได้รับผลในปัจจุบันนั้นๆแต่ว่าถ้าบ่แม่นสามัญญผลก็คือว่าต้องได้รับในศาสตร์ต่อไปคือเก่า สรุปรวมลงโหลดว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม เจ้าของเฮ็ดเองล้วนๆเลยบ่มีผู้ใดเฮ็ดให้บ่มีเทวดาอินทร์พรหมทางใดบ่มีภูตผีปีศาจตนใดบ่มีพระอินทร์พระพรหมทางใด บ่มีพระเจ้าทางใดที่สิมาดลบันดาล ให้พวกเฮาเป็นไปต่างๆนานาแต่คนส่วนมากบ่เข้าใจ เพราะว่าหยังเพราะว่าบ่ได้ยินได้ฟังธรรมอันถูกต้อง ภิกษุทั้งหลาย ที่บ่ศึกษาพระธรรมวินัย ย่อมมีความเข้าใจเสมอกันกับชาวบ้าน เอาชาวบ้านเป็นผู้นำนำเฮ็ดนำกันเลยเป็นหนึ่งเดียวกันบ่มีความแยกแยะให้เห็นความแตกต่างในระหว่างบุญกรรมอันใดเกิดขึ้น นั่นแหละที่พวกเฮาเป็นหยังจังบ่เข้าใจ ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะว่าเฮาเข้าผิดหม่องก็มี เฮาเข้าผิดหม่องจึงบ่ได้ความรู้อันแท้จริงจึงบ่ได้รู้เจตนาและจุดหมายของพระศาสดา ที่พวกเฮาบ่รู้ก็เลยพากันหลงงมงายเออพวกพราหมณ์ วรรณสูตรอย่างต่างๆพวกพราหมณ์ที่เขา แต่งแก้เสียเคราะห์เสียเขียนดูดวงดูหมอยังก็แล้วแต่เถอะ พวกเฮาไปเสือส่วนมากเพราะว่าหยังบ่มั่นใจตนเองหนึ่งบ่ศึกษาทำแล้วก็ย่านจากของเองนั่น บ่ได้อยู่ดีมีสุขก็เลยเสืออื่นๆนอกจากตน เสืออื่นๆเสือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดอยากเป็นหยัง ไปอธิษฐานเอาน้ำพระพุทธเจ้า เออส่วนมากอยู่ในวัดก็ยังมี ขอน้ำพระพระพุทธเจ้า เออนี่มันมันเข้าไปเครือข่ายของนักการนับถือผีแล้วหรือพระเจ้าแล้วเห็นบ่ถือผีหรือถือพระเจ้าหรือศาลปู่ตาเจ้าพ่อเจ้าแม่แล้วนี่ มันบ่แม่นคำสอนพุทธเจ้าด้วยอันลักษณะนี้ แม้กระทั่งว่าการไป บนบานให้พระเจ้าลงมาซอยนั่นนี่เป็นไปบ่ได้ถ้าเจ้าของบ่เฮ็ดเองทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากตนเบิด เน้นคำสอนพุทธเจ้าคำว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเนี่ย แม้กระทั่งว่าถ้าเฮามองเห็นให้มันแจ้งลงไปอีกแม้แต่สัตว์เดรัจฉานมันบ่มีศาสนามันไปเฮ็ดหยังไว้มันก็ยังได้หมาไปกัดไก่เบิ่งดู เห็นดูเขาดูเขาเขาเขาน้ำขามันเป็นตามกรรมบ่บัดนี่คือกรรม นกต่างๆมันสูญให้กันมันตีกันเนี่ยก็กรรมของมันเองก็ตีกันเนี่ยบ่หาแต่ว่าเป็นคน ภาษาอิหยังกับคน ฉะนั้นให้มั่นใจในตัวเอง คำว่าพึ่งตนพึ่งธรรม หมายถึงว่าให้พึ่งเจ้าของเองโดยบ่ต้องไปอาศัยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆที่เสก บันดาลความสุขความสบายให้เฮา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ สิสาปแช่งให้เฮา เป็นคนทุพพลภาพยากจนบ่เกี่ยวกันแท้ที่จริงแล้วคนสิมีสิจน ขึ้นอยู่กับผลของท่านที่เจ้าของท่านต่างหากล่ะคนสิดีมีปัญญาขึ้นอยู่กับการศึกษาและเป็นผู้ไม่หวงแหนความรู้นั่น เออ ห่างคนขี้ถี่หอดความรู้เด้ แม่นบ่ล่ะคนผู้นั้นเลยเกิดเป็นคนถึกปัญญา คนด้อยเปี้ยง่อยเปี้ยเสียขาปัญญาอ่อนต่างๆนานาดูถูกนักปราชญ์บัณฑิตดูถูกพระสงฆ์องค์เจ้าก็มี และมีการม่อมเมาโดยการกินเหล้า จังสี่ก็มีเกิดมาศาสตร์ใหม่เลยกลายเป็นคนง่อยเปี้ยเสียขาปัญญาอ่อนไปเงอะงะงะ อ่า อะไรล้วนแล้วแต่เป็นผลจากการกระทำของตนล้วนๆบ่ได้เป็นผลจากผู้อื่นมาดลบันดาลให้เป็นเด้ เจ้าของเฮ็ดเองทั้งเบิด เอาง่ายๆนี่ เฮาเห็น คนบ่รู้จักกันเลยก็ตามย่างไป ยิ้มยิ้มให้เขาก็อยากยิ้มยิ้มตอบคือกัน เออ หรือว่าไปถามโลด อ้ายมาแตาไสน้องมาแตาไสเอื้อยมาแตาไสป้ามาแตาไสหรือยิ้มยิ้ม เออ มันปึ๊บขึ้นในใจทันทีโลด หมายความว่าเขาก็ตอบรับในสิ่งดีมาทันทีแม่นบ่ล่ะเออที่คือเฮาเฮ็ดให้เห็นเห็นเปรียบเทียบให้เห็นเห็นเดี๋ยวนี้โลดนะ เออในทางกลับกันในทางบ่ดีเด้ เออไปฮอดอีห่ามึงคือเป็นตาสั่งแท้ลองเบิ่งแม่มันบ่ตบปากโลดเนาะ นี่คือทางบ่ดีนะ ไปฮอดไปด่าผู้นั้นด่าผู้นี้โลดไปเห็นผู้เฒ่ายังงอกๆอยู่อีแก่ จะตายหาอยู่แล้วนะมึง เอาแม่เขาบ่สูญใส่โลดแต่ถ้ามันผู้เสมอกันหรือมีกำลังสู้ได้มันสู้บ่ได้มันก็สู้ได้คนมันสูญอันนั้นแหละสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม คือการกระทำของตนเองบ่เกี่ยวกับสิ่งลึกลับซับซ้อนมันมีจริง พวกเปรตผีพญานาคต่างๆมันมีจริงแต่ว่าเขาก็อยู่แตะเขา เพราะว่ากรรมของเขาเขาเฮ็ดเขาก็เขาเฮ็ดแบบใดเขาก็เลยได้รับผลแบบนั้น บ่สามารถที่จะเสกสรรดลบันดาลยังไงผู้ใดได้ ถ้าเฮาเชื่อพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ากับพระธรรมเป็นอันเดียวกันบ่แม่นรูปกายพระพุทธเจ้า รูปกายเป็นคนธรรมดาคือเฮามีเนื้อหนังมังสาตายเน่าคือกัน แต่อันนี้เป็นตัวแทนที่ปั้นออกมาว่าให้เป็นพิเศษแน่ซื่อๆเป็นธรรมเจดีย์เป็นอนุสรณ์คำสอนของเพิ่น เป็นที่ร่วมศูนย์แห่งธรรมคือความรู้ที่เฮากราบนี่เฮาบ่ได้ว่ากราบอิฐกราบปูนหรือเฮาบ่ได้กราบว่าเพิ่นเป็นพระเจ้าสิดลบันดาลหยังให้เฮาเฮากราบว่านี่เป็นคลังแห่งธรรมทั้งเบิด ที่มีผู้เดียวเท่านั้น ที่สอนให้เฮารู้จักคำว่า ดับทุกข์ สาเหตุแห่งทุกข์มาจากไสดับทุกข์แบบใด ตนแรกเป็นที่พึ่งของตนแบบใดมีผู้เดียวเท่านั้น นอกนั้นศาสดาใดก็ตามมุนีใดก็ตาม กูรูใดก็ตามคุรุใดก็ตาม สอนให้ตะพึ่งผู้อื่นให้พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พึ่งเทพเจ้าพระอินทร์พระพรหมต่างๆนานาแม้กระทั่งว่าพึ่งสัตว์เดรัจฉาน พวกเขาเคยเห็นตัว เออมีหยังพึ่งสร้าง เอาสร้างขึ้นมาบูชาเออเอาสร้างมาแขวนข้อคือง่ามันเออแขวหมูตัน จังซี่ งัว หมู ต่างๆนานานั่นพูดอะเพราะว่าหยังเพราะว่าเฮาบ่รู้แจ้งโดยธรรมเฮาบ่ เฮาบ่ศึกษาธรรมของพระพุทธเจ้าพอจึงไปหาพึ่งอื่นๆให้พกให้สิ่งอื่นๆมาปกป้องคุ้มครองเจ้าของได้นั่น ย่านหวาดกลัว จากความบ่อยู่ดีมีสุข เพราะว่าคนเฮาปรารถนาสุขกันทุกๆคนแต่ในความปรารถนาสุขอันนั้น ก็เลยสรรหาอื่นๆมาเป็นของเสริมเติมแต่งเจ้าของ แท้จริงๆแล้วถ้าปรารถนาสุขก็รักษาศีลนั่น บ่ไปเบียดเบียนผู้ใด หลักใหญ่หลักสำคัญ ก็คือว่าการกระทำใดทั้งสิ้น ที่ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเสียชีวิตและทรัพย์สิน นั่นคือหลักหัวใจใหญ่ของเพิ่น คือเมตตาเพิ่นบอกว่าคือเมตตา ยิ้มแย้มแจ่มใสหาผู้นั้นผู้นี้ เวลาเขาหันเขานี่มันก็ได้รับความต้อนรับนั่นตัว แม่นคนขี้ร้ายหน้าบึ้งบึ้งเป็นตาสั่งยิ้มไปมันเขาก็หักเด้เนาะเออถ้าหน้าขี้ร้ายเฮ็ดบึ้งตึงมึงตึงไปเขาก็สั่งเลยนั่นหน้าล่อก็ตามบัดนี้เออไปขวางกึ่งตาใส่นั่นผู้นี้แล้วก็เว้าบ่ม่วนอีกเนี่ยเขาก็สั่งคือเก่าเออ นั่นแหละจังว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเข้าใจความหมายคำสอนพระพุทธเจ้า แล้วก็ นี่เป็นอมตะวาจาสิบ่ได้เกี่ยวกับว่า ต้องขึ้นกับศาสนาพุทธหรือศาสนาใดก็สร้างแม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉานบ่มีศาสนามันเฮ็ดสิ่งใดมันก็ยังได้สิ่งนั้น เฮามองให้เห็นเห็นล้วนนี่ฉะนั้นให้พึ่งตนเองตนเองกับธรรมให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ให้เข้าใจคำว่าสัจธรรม ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดดับทั้งเบิดในขณะที่เกิดแต่ว่าก่อนที่สิดับที่เฮาเฮ็ดหยังไว้ มันบ่หนีจากใจเฮาเด้ บ่ว่า ทำดีหรือทำชั่วติดอยู่ในใจเจ้าของคือเก่า นั่นแหละสิเป็นผลเป็นวิบากกรรมที่ต้องรับในชาติต่อไปในขณะเฮามีชีวิตอยู่นี่ให้ทำสิ่งดีๆซะ ในขณะที่มีชีวิตเพราะว่าหลังจากตายอย่างเดียวเบิดโอกาส ถ้าไปเป็นเทวดาก็เสวยผลบุญของเจ้าของถ้าไปเป็นสัตว์นรกมันก็ได้แต่สำนึกได้ สำนึกได้เด้ในนรกนะกูบ่เฮ็ดอีกแล้วนะกูบ่เฮ็ดอีกแล้วมันสิสำนึกเฮ็ดหยัง ในขณะที่ว่าอยู่ในมหาเวจีแล้ว พวกตาเฮาบ่เห็น เออเพิ่นว่า อบายภูมิ สัตว์นรกเปรตอสุรกายและเดรัจฉานแต่ว่าเดรัจฉานมีให้เห็นอยู่นี่แหม คือบ่เทียบใส่เบิ่งได้ว่ามันเป็นจริงไอ้สิ่งที่บ่เห็นก็มาภาวนาเอาที่เออพวกผีต่างๆนานามันก็เป็นของหยาบๆหนึ่ง และในมณิกาให้ทุกคนเอาไปพิจารณาได้สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมคือการกระทำของเจ้าของเองเด้อ บ่ได้เป็นไปตามกระทำของผู้อื่นอายุสั้นท่านตายกับเพราะว่าอานิสงส์ของศีลของเจ้าของนั่นล่ะเออง่อยเปียเสียขาปัญญาอ่อนกับศีลนั่นแหละ เออเป็นคนอิจฉาริษยากับของเป็นคน หวงสิ่งหวงของบ่มีเมตตา นั่นแหละล้วนแล้วก็เกิดจากเจ้าของทำทั้งหมดเลยผีสางนางไม้ทั้งใดมันสิเฮ็ดไผได้แต่คนมีบุญสยางนะ อย่างน้อยๆถ้าว่าท่านเข้าใจหยังใจทุกคนมีหลักใจ เอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งด้วยคำว่าพุทโธพุทโธนั่นแหละ พุทโธแปลว่าผู้รู้เด้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแต่จิตมันร่วมแล้วมันเข้าใจดีแล้วปัญญามันก็เกิดเองนะสุตตมยปัญญา ปัญญาคือความรอบรู้ต่างๆนานาเกิดขึ้นความรอบรู้ในกองสังขารคือว่าเข้าใจอีกก็ว่าสังขารมันหลาย เออความรอบรู้ต่างๆนานาในการเอาตัวรอดในความผิดในความถูกก็คือสุตตมยปัญญาที่ได้ยินได้ฟังอยู่เดียวนี้จะเอาไปพิจารณาแล้วก็จิตตมยปัญญาได้ฟังแล้วก็คิดเอาเด้อนี่แหละจิตตมยปัญญา นี่แหละจังว่าให้ไปพิจารณาเอาเองแต่ละคนแต่ละคนผู้อื่นบอกกับสู่เจ้าของบอกบ่ได้เด้ มันเขาสิเว้าร้อยแสนล้านคำก็สร้างสู่ประสบการณ์เจ้าของเองบ่ได้แม่นบ่ล่ะ นั่นแหละแทนค่าเข้าก็จังซี่ล่ะเด้อเออ บ่ได้มีอีหยังแทนดอก มีแต่ธรรมะพระพุทธเจ้าของเจ้าของบ่มี อ่ะเอาละ ตั้งใจอุทิศบุญเด้อพระยะถานั่น ปล่อยมันโลดมันห้องโลดปล่อยมันโลด บ่เป็นหยัง บ่บาป